บริษัทเมกะกรุ๊ปจำกัด เสนอ เปิดกองวิกสาม TonRak RimRua เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเขา และเธอ ต้องมาแต่งงานกัน และไม่ได้แต่งแค่ครั้งเดียว ถึงจะแต่งงานกันหลายรอบแต่ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของทั้งคู่สงบสุขสักที เพราะเธอเองก็มีชายในฝัน
ติน
ส่วนเขาก็ดันมีแฟนเก่าตามมาคุ้ม
คิดว่าจะหนีแตงกวาพ้นหรอกกบ ยินดี
เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหนติดตามกันได้ในละครนะครับส่วนตอนนี้ขอหันไปจับเข่านั่งคุยกับผู้จัดหนุ่มอย่างพี่เจษณัฐพงศ์ถึงความน่าสนใจของละครเรื่องนี้กันครับ
ความน่าสนใจของต้นรักRimRua คือการที่คนสองคนแต่งงานด้วยกันสามครั้ง ก็นี่แหละครั้งแรกแต่งงานด้วย ถูกบังคับ ครั้งที่สองแต่งงานเพราะงานครั้งที่สามแต่งงานกันด้วยความรักจริงๆเนี่ยความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมุมมองความรักของแต่ละแบบของแต่ละคู่อะไรเงี้ยครับ
พออ่านบทประพันธ์แล้วก็บอกพี่เจษผู้จัดไปว่า พี่ต้องการคิมเบอร์รี่กับหมากถ้าไม่ได้สองคนนี้ไม่ทำ <laughs> คือคุยโปรเจกต์นี้กันนานมากแล้วค่ะแล้วก็ตอนนั้นหมากกับคิมก็ก็ถ่ายละครอยู่สองเรื่อง ก็บอกรอไหม บอกรอ <laughs> เพราะถ้าไม่ได้สองคนนี้ไม่นึกไม่ออกจริงว่าคนอื่นจะถ่ายทอดตัวละครกบบัวได้หรือเปล่า
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับตัวละครแรกอย่างในกบกันดีกว่า
คือพี่มีความรู้สึกว่าถ้าทะเรื่องทะเลนแบบตัวกสิดิตตัวกบในเรื่องต้นรักRimRua เนี่ยเป็นคนอื่นไม่รู้จะทำออกมาแล้วมันน่ารักแบบแบบที่หมากปริญทำหรือเปล่าหมากเขาทำได้ดีแบบไม่ไม่ได้รู้สึกว่าทะลึ่งตึงตังเกินไปแล้วก็เขาไม่ได้ลดความเป็นพระเอกไปเลย
บอกแล้วว่าอย่ากินเยอะเห็นไหมไขมันทะลักจากก้นขึ้นมานิ้วแล้วเนี่ย
บทเนี่ยคือเขียนมาเหมือนว่า เหมือนว่า เอาตัวผมเนี่ยเออเพราะว่าบทเพราะว่าบทเนี่ยก็คือเราก็ถ่ายถ่ายไปแล้วก็แล้วก็เขียนบทไปด้วยใช่ไหมครับก็ก็คนเขียนบทเขาก็คงเอาผมนี่แหละเอาคำพูดของที่เป็นผมนี่แหละเขียนไปในบทเพราะหน้าที่เจ้าบ่าวเนี่ยไม่ได้ใช้ขาแต่ใช้คืนครับผม
คือรู้สึกว่าบทเนี้ยเขียนมาแบบ คือต้องเป็นหมากอะ ที่เหมือนเวลาชอนอ่านบทในบทตอนต่อไปที่เรายังไม่ได้ถ่ายทำเนี่ยเวลาเรานึกภาพเหตุการณ์ คือนึกว่า นึกเลยว่าหมากจะทำท่ายังไงเพราะว่ากสิดิตกบ มันก็คือหมากที่ที่ดีๆนี่เองอะ
เขาบอกว่า ฉันเนี่ย มีผียาม
ผมว่าทุกวันนี้ก็แยกไม่ออกว่ากษิดิศกับหมากนี่คือคนไหน
มาถึงบทของนลินหรือบัวในเรื่องกันบ้างครับ
บัวเขาจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย แล้วก็อะไรอะไรก็คืองาน งานมาอันดับแรกเลยในชีวิต แต่เรา <laughs> เราไม่ไม่ได้ขนาดนั้น เราก็รักงานของเรา แต่ว่าไม่ได้แบบทำทุกอย่างยอมที่จะแต่งงานกับผู้ชายเพื่อที่จะแบบว่าอยากเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อะค่ะ ก็ต้องทำการบ้านมากขึ้น
คิมเขากลมมาตั้งแต่ไหนแล้วนะคะ กลมในที่นี้หมายความว่าเขาสามารถที่จะเป็นเป็นตัวละครได้ทุกตัวที่เขาตีความแล้วตัวเราเนี่ยเวลาเข้าไปบอกเขานิดเดียวเนี่ย เขาจะทำออกมาให้ให้มันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีน้ำหนัก
คืนนี้เราต้องอยู่ที่นี่ทั้งคืนแน่ๆเลยการก็ยังไม่ได้ทำ
ดีใจครับที่ได้เล่นกับน้องอีก อารมณ์มันจะต่างกับเรื่องที่แล้วที่เล่นคู่กับน้องคิม เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบคนแกล้งกันหยอกเย้ากันมีกุ๊กกิ๊กกันบ้าง
หมากกับคิมบอกให้ลดน้ำหนักตั้งแต่ fitting นะได้ข่าว <laughs> แล้วก็ขอหมากว่าหมากพี่ขอ six pack หมากหน่อยได้ไหมคือบอกล่วงหน้าประมาณแบบสามสองสามเดือน
fitting ตอนนั้นเนี่ยคือเราได้เบรกการถ่ายละครค่อนข้างนานเหมือนกัน เราสองคนก็เลยใช้ชีวิตไปหน่อย
หน้ากลม
เดี๋ยวขอช่วง
หล่อนหน้ากลมมาก
ช่วงนี้ครับ
แขนใหญ่มันเลิกเลย
พอวัน fitting มาแล้วมัน เอ๊ะ <laughs> ถ่ายรูปออกมาแล้วมัน เอ๊ะ เฮ้ยคิม ไม่ได้แล้วว่ะ
อ้วนไง
โอ้โห คิมไปเล่นกล้ามเนี่ยมา
ฮะเฮ้ย มันเป็นมุมเสื้อเป็นอย่างนี้มันก็จะแบบว่าเออมันก็จะออกมานิดนึง เขาก็บอกให้ลดน้ำหนักทุกเรื่องอะ <laughs> มันก็มีเป็นช่วงๆอะนะ ช่วงนี้ผอมอะท้ายๆเริ่มอ้วน
ก็เลยต้องมีการ fitting รอบสอง แล้วก็รอบสองมาก็โอเค โอเค ก็ดีขึ้น
แต่หมากเนี่ย ไม่เห็นผอมเลย คือห้ามก้มหน้านะหมากอะคางจะเป็นสองชั้นมีลูกๆอยู่ตรงนี้ แล้วจะต้องคอยหามุมให้เงยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซิกแพคที่สัญญาไว้ก็ไม่ได้ โปรดติดตามชมฉากเตะบอลริมหาด เราก็จะเห็นว่าใครมีซิกแพคบ้างไม่มีบ้าง
มากันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อในเรื่อง อย่างคุณตินที่รับบทโดยหนุ่มฌอห์ณครับ
ฌอห์ณเป็น นักแสดงหน้าใหม่อะค่ะไม่หน้าไม่ใหม่หรอกแต่ว่าการแสดงเขาเขาเขาไม่เคยเล่นอะไรที่แบบเป็นละครยาวๆมามากเขาก็จะค่อนข้างเอ่อเป็นมือใหม่มากเลยสำหรับพี่นะแล้วกว่าจะจูนกันติดแล้วก็ฌอห์ณเขาจะเป็นด้วย character เขาด้วยอะมันจะยากนิดนึง
พอตอนแรกอ่านบทมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าคุณตินเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็น เรียกว่าผู้ชายในฝัน perfect ฉะนั้นฮอนก็ต้องรู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านเยอะต้องคิดเยอะกว่าปกติ
คือพี่ก็จะ brief เขาเยอะถ้าภาษาพี่พี่จะเรียกว่าด่า <laughs> คือพี่ก็ก็ก็เกรงใจเขานะแบบว่ามันเบื่อเราไหมวันนี้เราว่ามันทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่อขึ้นวอบ่อยมาก เต้นเต้นนะครับถ้าเราไม่โดนดุเนี่ยเราก็จะไม่รู้สักทีว่าเราผิดตรงไหนนั่นก็เป็นข้อดีที่ที่ฌอห์ณได้มา
มาที่คนสุดท้ายกับบทสาวสุดแซ่บอย่างแตงกวาครับ
บทของแตงกวาก็คือน้องดิว ดิวก็ใหม่ใหม่เลยเขาจะมีความ อึดอะอึดกับทุกอย่างเลยคืออดทนต่อแรงกดดันในเรื่องการ brief เยอะมากแล้วก็แบบเวลาที่ไม่ได้ปุ๊บพี่พี่คือเขาจะไม่เขาเป็นเด็กแบบไม่มีไม่มีอารมณ์เสียไม่หงุดหงิดไม่อะไรค่ะเขาจะแบบว่าตั้งใจมากซึ่งซึ่งดิวเนี่ยก็จะค่อนข้างพัฒนาการเขาจะชัดเจนมาก
เขาตัวเล็กแต่เขามีพลังมากเลยนะในการเล่นเป็นตัวร้ายแต่ออกจะโดนนางเอกข่มนิดหนึ่งด้วยไซส์
คือเวลาเข้าเข้าขากันอะไรอย่างเงี้ยคือจะแบบเหมือนเราเป็นยักษ์อะแล้วแล้วเขาก็แบบแง่ใส่เราแล้วเราก็แบบ
เพราะคิมเขาสูงไงแล้วบางครั้งเวลาเราซ้อมเนี่ยดิวจะไม่ได้ใส่รองเท้าอย่างเงี้ยก็จะแบบเท้ารองเท้าแบบส้นเตี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะคือกลายเป็นเด็กไปเลยแล้วยิ่งแบบบางครั้งมีพี่แอร์อยู่ด้วยก็คือพี่แอร์ดิวหมากคิมคือกลายเป็นแบบพ่อแม่ลูกๆหรือบางครั้งที่แบบทะเลาะกับพี่แอร์อย่างเงี้ยทุกคนในกองก็จะพูดเหมือนแบบหมาชิวาว่ากัดกันอะไรเงี้ยเหมือนเฮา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 กัดกันด้วยความที่แบบตัวเล็กทั้งคู่
อ่ะอ่ะรู้นะว่าคงจะยังไม่เต็มอิ่มกันถ้าอย่างนั้นช่วงหน้ากลับมาจัดให้อีกเต็มๆเลยครับ กลับมาช่วงนี้อัดแน่นไปด้วยเบื้องหลังการถ่ายทำในฉากต่างๆมาเริ่มกันที่ฉากสุดหวาดเสียวของคิมเบอร์ลี่กันก่อนเลย
มันเหมือนเป็นสูตรเลยก็คือคุณบัวคุยเรื่องจะข้ามถนนไปกินอาหารกัน แล้วเผอิญตอนหันมาคุยเนี่ยก็คุยแล้วก็เดินไปคุยไป
เดินปุ๊บมอเตอร์ไซค์มา
กลัวค่ะเพราะว่าพี่ที่เล่นเป็นสตันท์น่ะที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์คือมาแรง <laughs> มาแรงมาก แล้วเราก็แบบเรากลัวด้วยค่ะเพราะเราต้องแบบไม่มองจริงๆอ่ะแต่คือด้วยสัญชาตญาณคือเราต้องมองก็เลยต้องเอาใหม่หลายๆรอบ
ใจเต้นตุบๆค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
ก็จะพี่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดินมาเลยเดี๋ยวเขาจะแบบบีบแตรก่อนบีบแตรก่อนแต่แต่บีบแตรนี่คือแบบ ใกล้เราแล้วอะ <laughs> คืออีกนิดเดียวชนแล้วอะ เสียวมากขาสั่นเลยอะค่ะยิ่งพอพอผ่านพ้นฉากนั้นแล้วก็โดนรถชนที่พี่ฌอห์ณขับมาชนใช่ไหมคะ
น้องเขาอยากเล่นเองด้วยน้องเขาบอกว่าอยากเล่นละครบู๊สักครั้ง พี่บุ๋มก็เลยจัดให้เลยครับ ส่วนผมก็ผมมากลัวสุดนะผมกลัวกลัวกว่าน้องเขาเพราะว่าเราเป็นคนควบคุมทั้งหมดเลยอะช่วงแรกๆก็เบรกหลอกก่อนเป็นแบบเบรกปั๊บให้คิมเหมือนกระเด้งเอฟเฟกต์ไปเอง หลังๆเนี่ยภาพมันไม่ได้ฉะนั้นมันต้องใกล้ที่สุดอะเราก็เลี้ยงไปจนแบบจนวินาทีสุดท้ายที่เรารู้สึกมันต้องเบรกก็เลยเบรกแล้วน้องก็แบบกรี๊ดดังมาก
อู้ไกลมาก <laughs> รถแบบ อยู่แค่นี้เองค่ะอยู่แค่นี้จริงๆ
เมื่อกี้อะโคตรใกล้แล้วเร็วมากอะ
เร็วมาก อยู่นู่นมันอยู่นู่นมันต้องรีบเหยียบมา พี่ซ้อมคิวบูมาแล้วคิมไม่ต้องห่วง
ล้มประมาณสิบเทคได้เหมือนกันนะล้มแบบแล้วต้องล้มยังไงแบบ ให้แขนข้างซ้ายของตัวเองฟาดพื้นเพราะว่าแขนข้างซ้ายต้องหักในเรื่อง ก็เลยแบบว่าเป็นท่าอะไรไม่รู้แบบอย่างเงี้ยแล้วต้องแบบหมุนแบบอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นสิบรอบ
หลังจากที่ผ่านไปสิบเทคคิมเป็นบ้าไปแล้วค่ะ <laughs> มึนเรื่องนี้เรื่องอะไรนะ
มาต่อกันที่ฉากเล่น kitesurf สุดเท่ของหนุ่มฌอนกันครับ
คือ character ของตัวตินเนี่ยเป็นผู้ชายที่เป็นที่ใฝ่ฝันของสาวๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหากิจกรรมให้ให้ตัวตินทำแล้วก็เลือกเป็น kitesurf
พี่เจ๊ก็บอกเดี๋ยวจะมีคนสอนให้เป็นโค้ชฝรั่งจากอังกฤษ ก็คุยกันเขาบอกว่าลมมันไม่แรงมันไม่แรงพอที่จะเล่น เราต้องเล่นแบบ act ไปก่อน โดยการ act ก็คือชอนเนี่ยไปเอากระดานไปวางน้ำปริ่มๆแล้วก็ดึง kitesurf เงี้ยครับ แต่ว่าจริงๆนะพี่ act เล่นเนี่ยยากกว่าเล่นจริงเพราะว่าเหมือนเราทำมันเก่งมากแต่จริงๆคือข้างล่างมีแบบพวกตากงตากล้องช่วยดึงเชือก ช้อนบิดหน่อยเอากระเซ็นน้ำสะบัดหน้านิดนึงแบบผมก็คิดว่าผมโฆษณายาสระผมแต่จริงๆนะครับน้ำน้ำเค็มเนี่ยมันเข้าปากไปหลายรอบผมก็ ก็แบบอะไรเงี้ย เข้าปาก เค็มใช่
เอาหมดแรงล้มหน้าที่
หอบพี่เพราะเหมือนแบบเหมือนเรายกเวทตลอดเวลาแบบไม่ไหวแล้วแล้วทรายมันก็ดูดเราไปเรื่อยๆคือจริงๆว่าในในละครผมเชื่อว่าดูดี แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยมันมันควรจะเก็บเป็นเบื้องหลัง
ฉากต่อไปนี้ขอบอกเลยว่าหมากเจองานหนักเข้าเต็มๆ
ฉากที่ต้องอุ้มเหรอคะ ก็เป็นฉากที่พี่ดิวอะค่ะเขาแอบถ่ายเราเพราะว่าเราอะโกหกว่าเราท้องก็เลยแบบกบแกล้งกันอะไรประมาณนี้แล้วก็อุ้ม
โห ไม่รู้ว่าโดนแกล้งหรือว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้ในเรื่องจะมีหรือเปล่าไม่รู้เลยกล้องอยู่ตั้งบนระเบียงแล้วให้ผมไปยืนอยู่ริมชายหาดแล้วก็ให้แบกคิม แล้วก็ให้เล่นแบกแบกไปแบกมาคัด พี่ขออีกทีพี่ขออีกที ได้พี่ แล้วก็เล่นอุ้มไปอุ้มไป โอ้ยนะ คัด เมเมบังบังบัง ก็เอาอีกทีเอาใหม่ให้สามสองอัพครับอึ๊บอึ๊บ อันนี้เริ่มฮึบไม่ไหวแล้วอึ๊บอึ๊บก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณสี่ห้าเทคอะครับก็คิดดูแล้วกัน โอ้ย เหนื่อยแต่คัดแรกแล้ว
ไม่หนักใช่ไหมคิมไม่หนักใช่ไหม
ไม่หนักไม่หนักหนูไม่หนักค่ะ
เออเจ็บหลัง
คือนางผิดนางไม่ควรอุ้มหนูแบบนั้นอุ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้มอย่างนี้
ถึงคิมจะตัวใหญ่ แต่ผมก็แข็งแรง
ต่อกันด้วยฉากแข่งเกมกุ๊กกิ๊กน่ารักของเรื่องนี้กันบ้างครับ
ผมว่าฉากนี้น่ารักเพราะว่ามันมีแอปเปิล เอาแอปเปิลมาวางบนหัวแล้วก็เอาหัวชนกันห้ามให้แอปเปิลหล่นนะครับแล้วก็ไปใส่ขวดอีกฟากหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆสำหรับซีนนั้นเนี่ยดิวว่าหมากกับคิมเขาค่อนข้างเล่นกันง่ายแต่ดิวกับชอนเนี่ยยาก เพราะชอนสูงและดิวเตี้ยมาก
เอา
ใกล้ๆกันนะ
เร็ว
ระวังตกนะจ๊ะตรงนี้แต่ก่อนถอดแว่น
เขายังไม่ให้ฟัง
พอพอกล้องเนี่ยตัดรับที่คนอื่นพี่หมากก็รู้แล้วก็กัดแอปเปิลแล้วก็จะหันมาที่เรา
ก็เห็นมัน ก็อยากกินแอปเปิล ก็เลยกัดแล้วก็พอถ่ายทิ้งก็เอาไปฟางนี้แล้วก็แปะ
แต่สุดท้ายแอปเปิลลูกนั้นมันมีอยู่ตรงของดิวกับชอนไง เอ๊ะชอนทำไมมีอยู่ที่เราล่ะ
แล้วผมก็มอง ตอนที่ผมหยิบขึ้นมา แล้วมันต้อง continue ครับ นี่มันมีรอยแท้ปะแล้วแท้แบบไม่ได้แท้แบบสุภาพอะกิ๊กมันแท้แบบฟันหน้าไปหมดอะครับแต่ก็ต้องเล่นให้จบแล้วต้องแหมะตรงนั้นคือเราเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะเราเล่นมาแล้วเราจะไปหันรอยฟันให้คนดูไม่ได้เราก็ต้องเสียสละโหโรแมนติกมาก
และจะขาดฉากนี้ไปไม่ได้เลยกับฉากงานแต่งงานของกบและบัว
ฉากแต่งงานของบัวกบครั้งที่สองฉากนี้พี่ชอบมากสวยงามแต่งทุกอย่างตั้งแต่หน้างานมาสวยแล้วแบบนักแสดงจะเยอะแล้วทุกคนได้แต่งตัวสวยเราก็จะชอบแล้วก็จะมีการเต้นรำ
ก็จริงๆนลินนะคะคืออยากอยากได้เพลงแบบโรแมนติกในงานอะไรอย่างเงี้ย แต่กบอะเป็นคนที่แบบเฮฮาไม่ชอบเครียดอะไรประมาณนี้ไม่ชอบอะไรที่เป็นทางการก็เลยไปเปลี่ยนเพลงไปเปลี่ยนเป็นสามช่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นแบบบ้าคลั่งอะไรอย่างเงี้ย
พี่เจษก็ได้ให้ผมไปศึกษามาว่าถ้าถ้าแบบแว้นๆน่ะเขาเต้นกันยังไง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ก็ได้ตามตามคลิปนั่นเลยครับเป๊ะมากเกินด้วยเกินด้วย
เงี้ยเราก็แบบตอนแรกคือแบบ อะไรเนี่ยกบอะไรอย่างเงี้ยอายเขาตอนหลังเซิร์งใหญ่เลย
ไปดูนะคะพวกที่บอกว่าอายๆอะค่ะเต็มเหนียวเลยในซีนเนี้ย
ดูดีอย่างนี้ใครๆก็เรียกไอ้หล่อเหลา สาวใดสบตาต้องกรี๊ดอ่ะ ใครเจอก็อยากใกล้ชิดนะ แล้วให้ผมทำยังไงล่ะ
เต็มอิ่มกับเบื้องหลังของแต่ละฉากกันไปแล้ว ช่วงหน้ากลับมาเต็มอิ่มกับเบื้องหลังของแต่ละคน ยามอยู่ในกองกันบ้างครับ ช่วงนี้ผู้กำกับอย่างพี่บุ๋มก็นั่งรอเตรียมเมาส์และเผานักแสดงในเรื่องแล้วครับ
นักแสดงเรื่องนี้เหรอคะช่างพูดทุกคนนะคะกเมาส์กันตั้งแต่ในในในห้องแต่งตัวลากออกมาจนถึงแบบหน้าเซตน่ะแล้วเวลาเราซ้อมทุกคนก็จะแบบ แล้วก็จะไปถ่ายรูปคือทำทุกสิ่งทุกอย่าง
กินมากินมากินมา
จนบางทีต้องแบบว่าเอาบท ไล่ฟาดทีละคนน่ะทำงานก่อนคุยกันอยู่ได้
เฮ้ยเร็ว
แล้วคนที่แบบว่าชวนทุกคนคุยแล้วก็เล่นตลอดคืออีหมากอีหมากนี่ตลอดเวลา ไปที่เดิม ต้องแบบคอยแบบทุบมันอะมันมันทะลึ่งตึงตังเวอร์ ตลอดเวลาจริงๆแล้วเออบทเนี้ยหมดเหมาะกับมันจริงๆตอนแรกพี่ก็ไม่นึก
คือหมากปริญเนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันทั้งข้อดีและข้อเสียที่เราเราเริ่มสนิทกันเขาเริ่มแบบคุยกับเล่นแกล้งผมคุยกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ย มีครั้งหนึ่งเราไปถ่ายที่โรงแรม ผมก็ต้องขึ้นลิฟต์ไปถ่ายว่าชั้นดาดฟ้าคิมก็อยู่อีกมุมหนึ่งผมเนี่ยอยู่ใกล้หมากเพราะเราไม่รู้ว่าหมากจะเป็นคนกันเอง ทันใดนั้นมีเสียงปื๊ด ว่าหันมาหาต้นเสียงให้เจอก่อน โหพี่แต่สิ่งที่น่ากลัวคือกลิ่นแบบ อับชื้นน่ะ กลิ่นแบบหญ้าเขียวมอสเพิ่งเริ่มขึ้น กลิ่นแบบขยะเปียก ไม่รู้จะบัญญัติมันยังไง
คือมันเลวร้ายมากไงแล้วเราต้องทนอยู่กับกลิ่นจนถึงชั้นข้างล่างและหนูก็ไม่สบายอยู่อ่ะจมูกแบบอื้อยังได้กลิ่นอ่ะ พี่ฌอห์ณก็แบบ กลิ่นอะไรอ่ะ
ผมอะเต็มเต็มแบบซัดปึ๊บคือผมก็เก็บอาการเรายังไม่สนิทกันมาก ก็แบบ <coughs> โห ตอนหมากปริญ <laughs> เป็นบุญมากเลย ก็เลยเรียกว่าหมากกันเองฉะนั้นถ้าจบละครเรื่องนี้ไปผมอาจจะเบิกประกันแล้วก็ไปไปดูเรื่องโพรงจมูก <laughs> รู้สึกว่าแบบ จมูกผมมาก ดิวนี่จะเป็นแบบเป็นสาวที่ชายหนุ่มแบบชอบแกล้ง
ถึงจะหลายเทคแต่ก็
หลายเทค
ไม่
ได้หลอกแรกว่าไงนะ
ถึงจะหลายเทค
ถึงจะหลายเทคเหมือนที่ดิวเล่นแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ดิวก็ชอบหันมาแบบฟ้องผมซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้อะเขารุ่นใหญ่อะเรามาทีหลังเราก็ได้แต่พยักหน้าแบบ สู้ๆนะอะไรเงี้ยผ่านมันไปให้ได้อะ
ฌอห์ณจะเป็นคนที่แบบ เหมือนจะช่วยดิวได้แต่ฌอห์ณก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่คือดิวก็ไม่รู้ว่าดิวจะพึ่งใครแล้วไงเพราะฌอห์ณน่าจะดูเป็นสุภาพบุรุษมากที่สุดฌอห์ณเขาก็จะแบบ พี่อย่าแกล้งเขาเลยจบ แค่นี้ฌอห์ณช่วยแค่นี้จริงๆ
นี่เป็นคนน่ารักนะคือคือผมจะ คิมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจากเรื่องกิน คิมหิวคิมอยากกินปลาหมึกคิมอยากกินขนม
หนูจะกินปลาหมึกให้ได้วันนี้เที่ยงคืนหนูก็โอเค ถ้าหนูมีปลาหมึกอยากได้ปลาหมึกสดๆอ่ะหนูจะกินปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึก ก็ขอกินปลาหมึกนะไม่ถ่ายหนูจะกินปลาหมึก ถ้าหนูได้กินปลาหมึกหนูให้ถ่าย
กินตลอดเวลา เดินเดินอยู่เงี้ยแบบว่าเดี๋ยวซ้อมกล้องนะคะคิมหายไปละอ้าวหายไปไหนอะเดินกลับมาอีกที กินอะไรอะ หนูหิว
ด้วยการกินที่สะสมมาส่งผลให้ช่วงสัปดาห์สุดท้ายในการถ่ายทำทำให้คิมเป็นโรคท้องร่วง ถ่ายเบาถ่ายหนักผอมลงอย่างรวดเร็วแล้วบอกเฮ้ยคิมท้องร่วง เราก็มีปัญหาเรื่องท้องเหมือนกันก็เลยแนะนำการจ่ายยาให้เขา เขาก็ทำตามที่เราบอกอย่างอย่างเคร่งครัดแต่ภาพตัดมาอีกทีหนึ่งคือคิมไปกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ไส้กรอกรสแซ่บกินน้ำอัดลม แล้วก็ท้องร่วงอีกเช่นเคยเรารู้สึกว่า เราคงห้ามอะไรน้องไม่ได้ละน้องเขามาสายนี้
ท้องเสียประมาณห้าวัน เราก็เริ่มหมดสภาพขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ทุกคนก็เลยแบบแกล้งว่าคิมกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้กินอะไรที่อ้วนนะ
คิมน่าจะได้พรีเซนเตอร์พวกบุฟเฟ่อาหารอีกอันหนึ่งผมว่าน่าจะเหมาะกับน้องมาก
เห็นไหมอ่ะพี่ชอนอ่ะ พี่หุ่นดีมากเลยนะพี่ชอนอย่ามา พี่ชอนไม่โกรธพี่ชอนไม่โกรธไม่ได้ค่ะหนูไม่เคยโกรธใครออกสื่อ
กลับมาจับคู่กันทั้งทีมีเหรอที่คู่จิ้นอย่างหมากคิมจะไม่แกล้งกันในกอง
ไม่ไหวก็ลงเลยนะ คิดว่าเป็นน้องชายหรือไง
ติดจากในละครนั่นแหละใช่แล้วมันแล้วด้วยเราสนิทกันมากก็เลยทำให้แบบเออรู้สึกว่าแกล้งแล้วมัน สนุกอ่ะ ก็เขาบอกให้ ตีก็ไม่ตีเอง โอ้
พี่แม่ไม่ใช่พี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เขาจะแกล้งน้องบ่อยอยู่แล้วอะแต่คือคิมเขาก็รับมือกับหมากได้นะ
เฮ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
เออเหนื่อยเหมือนกันนี่แหละ
ใช่ไหมคะพี่จุ้ย
ก็พยายามที่จะแกล้งเขาอะพยายามตลอดแต่หนูรู้ว่ามันไม่แรงพอ <laughs> ถ้าใครแนะนำวิธีการแกล้งอะไรแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยบอกหนูได้นะคะทาง Kimmy underscore Kimberly Instagram ค่ะ
ฝากละครเรื่องต้นรักRimRua ด้วยนะครับเจษว่าน่าจะได้ แง่คิดมุมมองอะไรจากจากจากเรื่องนี้พอสมควรเรา ตั้งใจทำให้ให้เห็นมุมมองของความรัก
ก็ดูละครเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกคนยิ้มแล้วก็มีความสุขจากต้นรักRimRua ค่ะ
จริงๆถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ดิวเล่นแบบเต็มๆมากแล้วก็ทุกคนแบบ เหนื่อยกันมากๆกับเรื่องนี้แล้วก็ทุกคนแบบเต็มที่มากค่ะ
ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ สนุกแน่นอนเพราะว่า เท่าที่ชอนเล่าบรรยากาศให้ฟังก็ไม่มีอันไหนเลยที่ที่ไม่อินกับมันนะครับ
จิ้นแน่นอนนะคะก็จะมีฉากกุ๊กกิ๊กแน่นอนนะคะยังไงก็เป็นคิมหมากฝากแล้วกันนะคะต้นรักRimRua
ผมเชื่อว่า คุ้มกับการรอคอยดีกว่า
กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยมีก็กร่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสมีกรดในกระเพาะเวลาหายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนอย่างแน่นอนเลย